สำนักงานขนส่งจังหวัดอุตรดิตถ์ยินดีต้อนรับผู้มาติดต่อราชการทุกท่านค่ะ สำนักงานขนส่งจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก GECC Government Easy Contact Center ในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการไว้ให้ประชาชนได้สืบค้นข้อมูล มีจุดประชาสัมพันธ์ไว้ให้บริการ แนะนำการกรอกเอกสาร ตรวจสอบเอกสารประกอบการดำเนินการด้านต่างๆ ชั้นหนึ่งยังมีเครื่องถ่ายเอกสาร จุดบริการจำหน่ายกรมธรรม์ประกันภัย มีห้องน้ำ และมีรถเข็นสำหรับผู้พิการอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักงานบริการฝ่ายตรวจสภาพรถที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ฝ่ายตรวจสภาพรถอยู่ชั้นหนึ่ง ให้บริการตรวจสภาพรถ เมื่อมีผู้มาติดต่อราชการยื่นเอกสารหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จะนำรถเข้าตรวจสภาพรถณโรงตรวจสภาพรถ โดยโรงตรวจสภาพรถแบ่งช่องการให้บริการตรวจสภาพรถไว้อย่างชัดเจน ช่องที่หนึ่งให้บริการตรวจสภาพรถบรรทุก รถดัดแปลง รถโดยสาร ช่องที่สองให้บริการตรวจสภาพรถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ รถจักรยานยนต์ และรถอื่นๆค่ะ ถัดมาจะเป็นห้อง วี ไอ ซี ซี หรือ Vehicle Inspection Control Center เป็นห้องศูนย์ควบคุมดูแลระบบตรวจสภาพรถเอกชนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
อี พี หน้าพวกเราจะพาไปพบกับสาระน่ารู้ในเรื่องอะไร
ฝากติดตามด้วยนะคะ